แอฟ ทักษอรขอบคุณสงกรานต์ยิ่งนับวันยิ่งสวยจริงๆค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรคุณแม่สวยของลูกสาวน้องปีใหม่เอเวอลินถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะรู้ดีว่าแอฟนั้นเป็นสาวหวานเรียบร้อยกิริยามารยาทท่าทางงดงาม แถมยังเป็นที่รักของคนรอบข้างทุกวันนี้มีแฟนคลับติดตามผลงานเป็นจำนวนมากปัจจุบันแอฟทำงานในวงการบันเทิงพร้อมกับเลี้ยงลูกสาวน้องปีใหม่ไปด้วยซึ่งการกลับมาในวงการของแอฟครั้งนี้บอกเลยค่ะว่าปังมากๆเพราะทุกวันนี้แอฟมีงานติดต่อเข้ามาอย่างไม่ขาดสายส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่นั้นแอฟเผยกับสื่อว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้ปิดกั้นอะไรแต่ว่าในตอนนี้โฟกัสจะมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องน้องปีใหม่กับเรื่องงานและข่าวลือสำหรับการปล่อยว่ามีคุณแม่คนสวยกำลังซุ่มคบหนุ่มคนใหม่ซึ่งงานนี้ทางนางแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญก็กลายเป็นว่า ถูกเพ่งเล็งจากชาวโซเชียลจนเกิดกระแสฮือฮาว่าใช่เรื่องจริงหรือไม่โดยหลายคนได้มีการโยงไปว่าแอฟ ทักษอรนั้นกำลังซุ่มคบกับหนุ่มไหนซึ่งก็ได้มีการจับโยงไปถึงหนุ่มๆหลายคนอย่างต่อธนภพและหมอเหน่งสรันทีมพิธาและตีธนพลที่เคยประกาศชอบผู้หญิงแบบแอฟ ทักษอรกลางรายการมาแล้วแต่ภายหลังแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดไม่มีใครที่เป็นพิเศษ ล่าสุดวันคล้ายวันเกิดของแอฟ ทักษอรอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปคู่ที่มีทีมงานเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลไปโฟกัสหนุ่มๆเข้ามารวมคอมเมนต์อวยพรซึ่งมีแต่หนุ่มที่ตกเป็นข่าวกับแอฟ ทักษอรทั้งนั้นโดยตีธนพลได้เข้ามาอวยพรกลาง อินสตาแกรม ว่า Happy Birthday พี่แอฟ ต่อมาทีมพิธาได้เข้ามาอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday และพระเอกในจออย่างต่อธนภพเข้ามาอวยพรว่าเย่ๆ Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆครับรวมถึงทางด้านหมอเหน่งสรันก็ได้โพสต์รูปคู่พร้อมข้อความ Happy ดีการนี้บอกเลยว่าแต่ละโพสต์นั้นชาวเน็ตเข้ามากดหัวใจอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งงานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรโพสต์ขอบคุณผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าขอบคุณทุกคำอวยพรและความรักคิดถึงจากทุกคนนะคะพรดีๆที่แอฟได้รับขอให้กลับไปยังทุกคนเช่นกันค่ะขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆมีพลังกายใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอบคุณที่รักกันนะคะพร้อมกับแท็กไปหาคนที่เข้ามาร่วมอวยพรส่งของขวัญมาให้แต่งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลเห็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกแท็กมีการแท็กหาอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์อยู่ด้วยซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ยังมีการติดต่อกันและกันและมีมิตรภาพที่ดีให้กันอยู่